ฮะ
สองกับแปดนะ
สองกับแปดอ่ะสองกับแปด
สองกับแปด
แปดบวกสองได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราให้น้องเมจิของเราดูโจทย์ก่อนเลย
แปดบวกสองเท่าไหร่ลูก
กลัวตัวยากเลย
แปดบวกสองนะลูกนะ
เตงยากเกินไหมอ่ะ
ไหมพร้อม
เออ
อ่าน้องเมจิบอกว่าดูเลยนะครับโอเคเมจิพร้อมนะลูกนะพร้อมแล้วก็
นุ่นดูพี่นกนุ่นพี่นกนุ่นนุ่นพี่นกนุ่น
go ลงมาเลยจ้า walking this one
นุ่นพี่นกบวกเลขนุ่น
ไปเลยจ้าไปเอาเลขเลย
ดูนกดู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 
แปดบวกสอง walking this one
ไอ้นี้เลือกเลือกเลขมาเองอ่ะแปดเมื่อกี้เขาให้เลือก
แม่จ้า ใช่ไหมลูกใช่ไหมมาเร็วมาเร็ว ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่าน้องบอกว่าใช่นะฮะใช่โอเค
ใช่ ใช่ใช่ด้วย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะลูกนะเมจิจ๋าพร้อมไหมลูกอีกหนึ่งตัวเลขนะลูกนะเอามาเลยนะจ๊ะหนึ่งตัวเลขนะพร้อมแล้วก็เลยไปเลยลูก let's go
Let's go อุ๊ยจะรู้ไหมแปดบวกสองกับสิบ
ลองดูนะฮะ walking this one
เออรู้ได้ไงวะ <laughs> รู้
รู้ได้ไงเหรอ
ไม่รู้
อ่าใช่ไหมครับ
เขาให้เลือก
อ๋อเอาเลขอะไรห้า
เลขห้า
กับเลขสามฮะ
เลขห้ากับเลขสาม
ครับผม
โอเคห้าลบสาม ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราให้น้องเมจิของเราดูโจทย์กันก่อนเลย
ห้าลบสาม แล้วเขารู้ได้ยังไงอ่ะ
โจทย์ก่อนเลยลูกห้าลบสาม
แล้วน้องรู้ได้ไง
อ่ารู้ยัง รู้ตลอดนะท่านผู้ชมครับอ่าพร้อมจะพร้อมแล้วนะพร้อมไหมเอ่ย
<laughs>
โอเคพร้อมแล้ว let's go ไปหยิบมาเลยจ้า
หนู let's go แล้วเนาะ
ตัวที่หนึ่ง Walking this one
นี่เลขลบบ้างเลขลบ
this one เลขอะไรเอ่ย ใช่มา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  ไปหยิบทำไมตัวนั้นน่ะลูกฮะ ไม่ใช่แล้วไปหยิบทำไมจ้า
ตัวที่หนึ่ง
น้องเมจิล้อเล่นนะท่านผู้ชมครับไม่ใช่เลขนั้นนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราให้น้องเมจิไปหยิบมาอีกครั้งนึงนะลูกไป Walking this one เลขอะไรจ้าไปหยิบมาให้ถูกลูก
เลขสองลูกเลขสองลูก
ดูไปดูไป
เลขสองลูก เลขสองลูกเออ เออ
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่นี่ ใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมอ่าใช่ครับตัว่นี้นั่นเองนะเมื่อกี้ดูดูเลขผิดนะ
ใช